สวัสดีครับ คุณกำลังเข้าสู่รายการ Trafalalgar D. Water รอวันนี้อยู่กับผมบิน โอเค วันนี้เราก็อยู่ในเกมไหมครับ ผมก็ได้สร้างโลกใหม่เพราะว่า โลกที่เห็นในเรือซาปังก้าล็อกแล้วก็เรือวันพีซอะอยู่ดีๆมันก็เกิดบั๊กแล้วมันก็หายไป ผมก็เลยต้องมาสร้างโลกใหม่ และเนี่ย ก็มีของให้เนี่ย เพราะว่าไปเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ผมก็จะปักฐานแถวนี้แหละ โอเค ก่อนแรก ผมก็เลยไปหากรงหาแกะ มาทำเตียงนอนเตียงนอน โอเค แล้วก็มีชุดเกราะป้องกันตัวเองแล้วนะ ผมว่าควรเอาใบไม้มาป้องกัน นี่ กางไกรมา วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน เพราะว่าแค่มาเคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวผมก็จะเล่นนอกรอบแล้วก็เคลียร์ไปด้วย จะได้มีพื้นที่ในการสร้างบ้าน โอเค ตัดตัดตัด ตัดไปเรื่อยๆ จะได้มีที่อยู่อาศัย โอเค จะตัดไปต่อเรื่อยๆ โอเค ผมก็จะ รู้สึกว่าเดี๋ยวผมก็จะลบไอ อันเก่าดีไหม หรือไม่ลบดี ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นซีซั่นสองแล้วกัน โตครับ ไม่มี นั่นแหละ คือบันไล ขุดไม้มาก่อน โอเค ทำมาทำเป็นโต๊ะครับ โอเค เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน เราจะทำที่ขุดอะไรดีอะ ที่ขุดไม้ก่อนแล้วกัน เหล็ก เฮ้ย มีทองห้าสองอะ จะเอาไงดี โอเค นี่ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ โอเค ขุดไปก่อน เฮ้ย แป๊บนึงรู้สึกว่าจะเจอถ่าน อืด โอเค แถวนี้มีเหล็กไหมอะ โอเค ที่ขุดเหล็ก แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อกี้หายไปขออภัยด้วยครับ โอเค เราก็จะหาหินมาทำที่ขุดหินดีกว่า มันจะเร็วกว่า อ่ะ หิน ทำความเน่าไปก่อน ไปแหละ ไปแล้วหนีหนี รู้สึกว่ามันจะทำคุกกี้ได้ อันนั้น เดี๋ยวค่อยเอามาปลูก แถวนี้มีเยอะ เราคงไม่สร้างเรือแล้วแหละ เพราะเราไม่มีปัญญาละ โอเค นี่ที่ขุดหินมา มา โอเค เห็นไหมตัดไวกว่าเร็วๆ เนี่ยเนาะ เดี๋ยว ผมก็แค่จะมาบ่นนั่นแหละว่า อยู่ดีๆมันหายไปได้ไงไหมครับ ควรแก้นะคะ เพราะมันเกิดปะ แล้วมันก็หายไป งั้นคลิปนี้ขอจบคลิปแค่เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย